หมดห่วงกับไม่ยึดเหมือนกันไหม อย่างคนแก่มักจะพูดในทำนองว่าถ้าลูกหลานเป็นไปตามที่ตนคาดหวังไว้ก็จะหายห่วงนอนตายตาหลับ แบบนั้นก็แสดงว่ามีส่วนช่วยให้เขาไม่ยึดจะได้เอาจิตเอาใจไปนึกถึงแต่กุศลกรรมแบบนั้นถูกต้องหรือไม่คะ ในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าพูดถึง การไม่ยึดเนี่ย โดยหลักเลยนะท่านจะมุ่งเอาแก่นสารเอาจุดมุ่งหมายสูงสุด นะเป็น เกณฑ์ในการพูดถึงกัน นั่นก็คือไม่ยึดว่ากายใจนี้เป็นตัวตน ไม่ยึดสิ่งที่มัน เป็นอนิจจังว่าเป็นนิจจังนะเวลาพระพุทธเจ้าท่านถามเนี่ยท่านก็ถามแบบนี้นะว่า ขันธ์ห้าเนี่ยลองพิจารณาดูนะด้วยตัวของเธอเองว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงทุกคนก็จะตอบตรงกัน นะไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยพิจารณาเป็นส่วนๆตั้งแต่ลมหายใจอิริยาบถสุขทุกข์สภาพของจิตนะสงบฟุ้งซ่านนะหรือกระทั่งความรู้สึกนึกคิดเจตนาอะไรต่างๆเนี่ยดูเข้าไปแล้วไม่เห็นมีตรงไหนเลยที่มันเที่ยงนะตอนเด็กก็อย่างหนึ่งตอนหนุ่มสาวก็อย่างหนึ่งตอนแก่ก็อย่างหนึ่งเนี่ยเห็นชัดๆแต่ถ้าชัดกว่านั้นก็คือมาดูกันเป็นวินาทีนะดูกันเป็นขณะขณะเลยลมหายใจเข้าออกมันเที่ยงไหม ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มันเที่ยงไหมนะทุกอย่างเนี่ยมันกำลังแสดงความไม่เที่ยงให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเมื่อทุกอย่างไม่เที่ยงนะเราก็ไม่สมควรที่จะไปทึกทักว่ามันจะทนอยู่มันจะคงอยู่แล้วก็ไม่สมควรที่จะไปยึด ไปถือเอานะว่ามันเป็นตัวตนมันเป็นตัวของเราเรามีอยู่ในนั้น ทีนี้ถ้าพูดถึงคำว่าไม่ยึด หรือว่าปล่อยวางเนี่ยนะ จริงๆแล้วเป็นสภาพของใจ ที่พัฒนาแล้วเป็นสภาพของจิต ที่มีสติปัญญาประกอบอยู่เต็มพร้อมแล้วนะ ไม่ได้มุ่งหมายเอาเรื่องของมือไม้ว่าอย่าไปหยิบอย่าไปจับอย่าไปทำ อย่าไป ทำตามหน้าที่หรือว่าอย่าไป ประกอบกิจใดๆเลยที่มนุษย์เขาพึงจะทำกันนะเคยมีตัวอย่างที่ดีก็เรื่องของหลวงพ่อชาคงเคยได้ยินกันนะหลวงพ่อชาเนี่ย เคยมีลูกศิษย์ท่านหมายถึงเป็นพระนะพระลูกศิษย์ท่านเนี่ย กุฏรู้สึกว่าจะหลังคารั่วหรืออะไรทำนองนั้นนะ ท่านก็ปล่อยให้มันรั่วอยู่อย่างนั้นน่ะปล่อยให้ฝนมันตกลงมาหลวงพ่อชาเดินผ่านมาเห็นว่า หลังคารั่วท่านก็ถามว่าทำไมไม่ซ่อมทำไมไม่เอาอะไรมาอุดซะท่าน ลูกศิษย์ท่านก็บอกว่าท่านปล่อยวาง นะ หลวงพ่อชาท่านได้ยินอย่างนั้นท่านก็พุทโธคุณปล่อยวางแบบนั้นน่ะมันปล่อยวางแบบควายนะคือ ปล่อยวางแบบเคี้ยวเอื้องไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้นมัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ปล่อยวางแบบนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีการบัญญัติวินัยขึ้นมา บังคับให้ยึดมั่นถือมั่นในวินัยนั้นเป็นเกณฑ์เลยด้วยซ้ำนะอย่างแม้กระทั่งว่า ในกุฏมีหยากไย่เนี่ยท่านก็ปรับอาบัติแล้วเป็นอาบัติเล็กน้อยนะ นี่ก็แสดงให้เห็น ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าคำว่าปล่อยวางคำว่าไม่ยึดมั่นไม่ยึดถือนะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไรเลยไม่ใช่ว่า จงอย่าไปสนใจอะไรเลยนะอยู่เฉยๆปล่อยให้ชีวิตมัน ถึงวันรอวันจุดจบไปเรื่อยๆเท่านั้นเพียงพอแล้วถือว่า ทำตัวเลียนแบบพระอรหันต์ไม่ต้องมีความข้องแวะไม่ต้องพะวงอะไรอะไรได้แล้วนะเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์ เรามาพูดถึงเรื่องของ บุคคลในโจทย์ ของ คุณดวงฤดีกันนะที่บอกว่า ถ้าคนแก่ มีความรู้สึกว่าจะต้อง ได้เห็นลูกหลานเนี่ยเป็นอย่างใจตัวเองให้ได้ซะก่อนถึงจะตายตาหลับ แบบนี้ถ้าเราส่งเสริมให้ท่าน หายห่วงนะก็คือพยายามทำตัวให้ท่านไม่เป็นกังวลเนี่ยถือว่าเป็นกุศลไหมเอาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนเป็นกุศลแน่นอน คือทำให้ท่านมีความรู้สึกคลายจากความห่วงใยนะเพราะผู้ใหญ่เนี่ยเวลาท่านจะจากไปเนี่ยนะหรือเท่าที่ผมเห็นมา เกินกว่า เอาเป็นสักเกินกว่า 80-90% ก็แล้วกันสำหรับคนที่สูงอายุ นะ ถ้าหากว่าจะมีห่วงมีพะวงหรือว่าจะปฏิบัติธรรมแม้กระทั่งจะมาเจริญสติแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดโปร่งเต็มที่ก็เพราะว่าห่วงลูกห่วงหลานนั่นแหละบางทีไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเอง บางทีเหมือนกับชีวิตสอนตัวเองมามากพอแล้วว่าอะไรอะไรเนี่ยมันต้องหย่อนยานลงนะมันต้องเหี่ยวย่นลงนะมันต้องเสื่อมสภาพไปนะ ท่านก็ใช้เวลากันมาเกือบ100 ปีนะหลายสิบปีเกินครึ่งศตวรรษที่จะเรียนรู้ความจริงตรงนี้ไปแล้วแต่ท่านยังไม่เรียนรู้ความจริงว่าลูกหลานที่อยู่ข้างหลังบางทีเนี่ยนะ ก็ จะต้องมีอันเสื่อมสภาพมีอันจะต้องโรยรามีอันจะต้องแตกกายตายดับ ไปเหมือนกับท่านตามท่านไปเหมือนกันอันนี้ท่านยังไม่ค่อยเรียนรู้นะ แล้วไอ้การที่คนเรายังไม่สามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้ก็เลยต้องหาทางออกด้วยการไปกะเกณฑ์ไปคาดหวังไว้ว่า ถ้าตราบใดลูกหลานยังไม่ได้อย่างใจหวังแสดงว่าท่านยังไม่สามารถจะปลดพันธะหรือว่าภาระออกจากใจ ยังไม่สามารถยกภูเขาออกจากอกได้ถ้าหากว่าเราสามารถทำตามที่ท่านต้องการได้ด้วยเจตนาเลยนะด้วยเจตนาอย่างนี้ว่าเราอยากจะให้ท่านหมดห่วงหมดกังวลแล้วก็ตายตาหลับ แบบนี้เราถือว่าเป็นการทำบุญทำคุณนะตอบแทนบุญคุณที่ท่านให้ไว้กับเราเนี่ยอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วพ่อแม่เนี่ยอยากจะเห็นเราได้ดิบได้ดีหรือว่าทำตัวอะไรให้น่าหมดห่วงเนี่ยนะ ก็ แล้วเราทำตามได้เนี่ยถือว่าตอบแทนบุญคุณท่านทีเดียว เรื่องของเรื่องคือบางทีท่านไปกะเกณฑ์หรือคาดหวัง มากเกินไป จนกระทั่งเราไม่สามารถทำตามได้หรือถ้าทำตามมันอาจจะต้องทรมานใจไปทั้งชีวิตทีเดียวอย่างเช่นถ้า ลูกแต่งงานกับคนนี้นะโห แม่จะเกิดความรู้สึกว่าตายไปเนี่ยไม่ห่วงอีกแล้วเนี่ยแต่เราไม่ชอบคนคนนั้น แล้วเราไปฝืนใจแต่ง นะเพื่อเอาใจแม่เพื่อให้แม่ตายตาหลับเนี่ย เสร็จแล้ว นะปรากฏว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขแล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้รักเขาอย่างนี้เท่ากับว่าทำความสุขให้แม่แล้วไป ด้วยการสร้างความทุกข์ให้กับคนที่จะมาเป็นสามีอันนี้คือยกตัวอย่างนะไม่ได้บอกว่ากรณีนี้ถามถึงเรื่องของคู่ครองนะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างในประเด็นทั่วๆไปที่ว่าลูกมักจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าไม่สามารถทำตามที่พ่อแม่กะเกณฑ์ไว้เนี่ยแล้วเป็นเหตุให้พ่อแม่เกิดความกังวลหรือว่าตายตาไม่หลับเนี่ยจะเป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็บอกไว้นะว่าไม่เป็นบาปนะถ้าท่านคาดหวังไม่เกินไปหรือว่าจะเราพิจารณาเห็นแล้วว่าถ้าเราทำตามแล้วจะเกิดเป็นอกุศลกับตัวเองแล้วก็คนอื่นได้เนี่ยเราก็ต้องพยายาม ที่จะเปลี่ยนความเห็นที่ผิดของท่านให้เป็นความเห็นที่ถูกไม่ใช่ไปตามใจท่านตะพึดตะพือนะครับ ส่วนที่ว่า เรา ในอันนี้คืออยู่ในประเด็นทิศทางของคำถามนะ ตามหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่าเราควรทำยังไงกับคนที่กำลังจะสิ้นชีวิตกำลังจะจากโลกนี้ไปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากโลกนี้ไปอย่างรู้นะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยควรจะทำยังไง ท่านก็ ตรัสไว้นะว่าชัดเจนเลยบอกว่า เพื่อที่จะทำให้เขาไปดีเพื่อที่จะทำให้ หรือของเราเป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะทำให้พวกท่านไปดีได้ก็คือไปพยายามที่จะปลดห่วงปลดความกังวลปลดพันธะ ออกจากใจของพวกท่านไม่ใช่ไปตามใจ ไม่ใช่ไปทำอะไร อยากได้อะไรเนี่ยทำตามทุกอย่างให้เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบอกแล้วว่าถ้าทำตามเนี่ยมันกลายเป็น ว่าเราสร้างบาปสร้างกรรมหรือว่าสร้างอกุศลให้กับตัวเองหรือคนอื่นได้อย่างเงี้ยแต่เราปลดพันธะด้วยการเนี่ยนะค่อยๆพูดให้ใจของท่านคลายจากอาการยึดมั่นถือมั่นตามหลักของธรรมะ ตามหลักของธรรมะเป็นยังไงถ้าเขายังไม่ค่อยจะมีความเลื่อมใสอะไรเลยนะเราก็สร้างความเลื่อมใสซะด้วยการปลูกฝังความเชื่อว่า ความตาย หรือว่ามรณะเนี่ยนะมีกับทุกคนจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะเขาอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่า เขากำลังมีความห่วงใยลูกหลานอยู่นะเราก็พยายามพูดให้เห็นตามจริงว่า เกิดเมื่อไหร่มันก็เป็นการนับถอยหลังสู่ความตายด้วยกันเมื่อนั้นแหละนะนับตั้งแต่อุแวออกมาจากท้องเนี่ยเขาดาวไปเลยนะ10 9 8 7นะเป็นถ้าแบ่งช่วงชีวิตออกเป็น10ส่วนเนี่ยก็นับไปเลย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะมันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนตัวเขาเป็นอย่างไรคนอื่นก็จะต้องเป็นอย่างนั้นเราห่วงเขาไปเขาก็จะต้องตายอยู่ดีเราจริงจังกับชีวิตแค่ไหนยังไงก็เอาตัวรอดไม่ได้นะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นหลักความจริงที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนพูดไปจนกระทั่งเห็นเขาเกิดความรู้สึกคล้อยตามเห็นตามจริงได้อันนี้ก็มาพูดต่อนะคนใกล้ตายนะต่อให้เคยไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายมาทั้งชีวิตเนี่ยแต่วินาทีจวน อยู่จวนไปเนี่ยเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยนะจะต้องมีความพะวงมีความห่วงกันทุกคน ว่าตายแล้วจะเจออะไรตรงนี้เราก็พูดให้เกิดความสบายใจเนี่ยนะถ้านึกถึงบุญนึกถึงกุศลที่เคยทำให้จิตสบายใจสว่างนะเคยใส่บาตรพระจะเชื่อหรือไม่เชื่อตอนนั้นจะทำด้วยความอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าหากว่ามาระลึกมานึกถึงมาคุยกันให้เป็นเรื่องเหมือนกับ ติดจิตติดใจนะมันเข้าไปอยู่ในใจของคนใกล้ตายได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ได้โอกาสพูดเลยว่าถ้าใจสบายอย่างนี้นะใจเป็นกุศลแบบนี้นึกถึงแต่อะไรดีๆแบบนี้นะ มันมีสวรรค์เป็นที่ไปแล้วเราก็จารณายเลยพระพุทธเจ้าท่าน แจกแจงไว้แล้วพรรณนาไว้แล้วนะว่าสวรรค์เป็นยังไงลองไปอ่านดูในพระไตรปิฎกนะฮะว่าเขียนถึงไว้ยังไงในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะ ที่เป็นพุทธพจน์นะพูดถึง สวรรค์วิมานไว้ ถ้าหากว่าเขามีความเลื่อมใสมีความปักใจเชื่อในเรื่องของ สวรรค์แล้วเนี่ยใจก็จะคลายความยึด จากโลกนี้ได้โดยธรรมชาติคือใจเนี่ยนะมันต้องหาที่เกาะอะไรสักอย่างถ้าหากว่าเราหาที่เกาะใหม่ให้เขาได้เป็นสวรรค์เป็นภาพอะไรดีๆเป็นความรู้สึกดีๆที่งดงามที่เป็นทิพย์หลังความตายไปเขาก็จะเลิก ยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่มันเป็นของหยาบมันเป็นของดิบๆแบบที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ไป ถ้าคุยกันอาจจะใช้เวลาสัก 2-3 วันหรืออาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยนะจนกระทั่งเขามีความยึดมั่นถือมั่นในสวรรค์แทนที่จะยึดมั่นถือมั่นในโลกหยาบๆแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ รุกคืบต่อไปอีกนะพระพุทธเจ้าแนะนำให้ ทำอย่างนี้เป็นเปลาะๆนะคือพอเห็นเขายึดมั่นในสวรรค์แล้วเราก็ค่อยๆพูดว่าแม้แต่สวรรค์ขึ้นไปแล้วจะอยู่นานแค่ไหนเสวยสุขเพียงใดอย่างไรก็ต้องกลับมาเกิดอีกนะสวรรค์เองก็ไม่เที่ยงไม่มีสวรรค์ที่ไหนแม้แต่ชั้นพรหมโลกนะที่อยู่กันเป็นกัปเป็นกัลเนี่ยนะมันก็ยังมีช่วงระยะเวลาบอกอยู่ว่ามีอายุหนึ่งกัปหนึ่งกัลในที่สุดก็ต้องเคลื่อน นะหรือว่าจุตินะทิ้งสภาวะหรือว่าทิ้งสภาพภพภูมิเหล่านั้นไปจนได้ เราพูดให้เห็นความจริงจนกระทั่ง คนใกล้ตายเนี่ยได้คลายไปอีกชั้นหนึ่งแม้กระทั่งชีวิตหลังความตายจะดีจะเลิศเลอยังไงนะ ก็ไม่อยากยึดเพราะเห็นความไม่เที่ยงและในที่สุดเราก็สามารถที่จะ แนะนำนะลงมา กระทั่งลมหายใจปัจจุบันเนี่ยที่มันเข้าออกที่มันเข้าออกอยู่เนี่ยตลอดเวลาเนี่ย24ชั่วโมงนะสังเกตดูมันมีความไม่เที่ยงปรากฏอยู่สภาพร่างกายเดี๋ยวมันมีความกระสับกระส่ายบ้างเดี๋ยวมันมีความสงบบ้างประสาคนใกล้ตายเนี่ยนะ ก็เห็นมันที่มันกำลังแสดงความจริงให้ดูอยู่นะไม่ใช่ มีความไม่เที่ยงเป็นชีวิตชีวิตเท่านั้นแต่ว่าไม่เที่ยงเป็นขณะขณะลมหายใจเลยทีเดียวนี่พอ คนใกล้ตายเกิดความหมดห่วงหมดอาลัยแม้กระทั่งสิ่งที่ยึดมาตลอดชีวิตว่าเป็นตัวเอง นั่นแหละตรงนั้นแหละเราทำให้เขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วไม่มีอะไรที่สูงไปกว่านี้ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ยิ่งไปกว่านี้ต่อให้เรานะ ทำได้ครบทุกประการเขาคาดหวังว่าเราจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อนะ10 ข้อนั้นเราทำได้หมดก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณประโยชน์กับเขาไม่เป็นที่พึ่งให้กับเขาที่แท้จริงเหมือนกับการทำให้เขาคลายจากความยึดติดในโลกคลายจากความยึดติดใน ภพภูมิทั้งปวงนะแล้วก็ในที่สุดแล้วคลายแม้กระทั่งความยึดติดในร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจที่นึกว่าเป็นเขาเป็นตัวเขานะลงได้อย่างสิ้นเชิงนี่แหละนะประโยชน์สูงสุด